สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นแบงค์10นะครับ ซึ่งแบงค์10นี้ เราก็จะเห็นกันในสมัยปี 30 นะครับซึ่งเยาวรุ่นปัจจุบันคงไม่เห็นกันแล้วนะครับเพราะ ในปัจจุบันก็จะเป็นเหรียญ10นะครับแบงค์10ไม่มี ในการหมุนเวียนแล้วนะครับเนี่ยครับ ซึ่งเหมาะมากนะครับที่จะเก็บไว้สะสมนะครับ ซึ่งเป็นแบงค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับเราอยู่ดูจาก พระบรมฉายาลักษณ์ได้นะครับว่า เป็นสมัยพระองค์ยังหนุ่มๆนะครับเนี่ยครับ ซึ่งมีอยู่2ใบนะครับใบด้านบนก็เป็นที่ระลึกของกระทรวงการคลังนะครับ อีกใบนี้ก็ ไม่เป็นใบที่ระลึกนะครับดูครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่แหละครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระบรมรูปทรงม้านะครับ ซึ่งเป็นรัชกาลที่ 5 นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งใบนี้ใหม่มากเลยนะครับ มาดูใบข้างบนนะครับ เดี๋ยวลองพลิกดูนะครับ เนี่ยครับ ฟึบ เนี่ยครับ ถือว่ายังสมบูรณ์ทั้ง2ใบเลยนะครับเหมาะสำหรับการสะสมนะครับใครที่จะสะสมแบงค์นะครับแบงค์เก่าแบงค์หายากนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ซึ่งอนาคตจาก10 บาทนะครับก็อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้อนาคตได้นะครับ ว่าแบงค์นี้จะมีราคาสูงถึงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ